เพชรพันล้านแทนเพชร น้ำเงินก็ทีมงานท่านสทพีรพลสทบอลกันทลมพี่เมฆดำ ยกสอง
เกมยกสองครับแม่แดงนี่ได้ช่วงได้ลอยครับ ทางด้านของเพชรพันล้าน รวมพลัง2023 2023ว่างั้นนะครับส่วนน้ำเงินนี่ก็ แทนเพชรสทบอลกันทรารมครับ นี่ก็ซ้อมอยู่กับพี่เมฆดำมวยไทย มีสทบอลครับให้การสนับสนุนครับ ขวามา โอ้ลุยแล้ว แข้งขวามาอีกแม่คิ้วขวานี่ปุดๆขึ้นมาครับบังเพชรพันล้าน
ลูกมะนาวใช่ไหมมวยมะนาวใช่ไหม
นี่จากน้ำยืนครับ เอา นี่วัดกันไปเลยครับทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับ ดูว่าจะจบแบบไหนครับคู่นี้อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เอาเสียบมาเอาหมัดเอา แข้งเสียบซ้าย เอา แรกครับแม่แทนเพชรก็สวนครับ นี่วันนี้สั้นกว่าครับ ธนโชติ
8,400มาดูยกสามครับ เพชรพันล้านแดงแทนเพชรน้ำเงิน
เอา ยกสามครึ่งทางครับ นี่จั่วแล้วครับแทนเพชรเอายั่วเอวศอกเอาขี้โมกแดงไปแล้วฝั่งแดง นี่จากน้ำยืนครับ เพชรพันล้าน น้ำเงินแทนเพชรอบตขวัญครับล็อกผู้บรรยายได้อบตขวัญ
เชิญอบตขวัญนะแต่บนเวทีนี่8,400โอ้โห มีสีมีสันละ มีสีมีสัน เพชรพันล้านนี่แดงแทนเพชรน้ำเงิน ยกตอนนี้ยกสาม เชียร์เชียร์
เอาแล้ว เสียบครับของฝากจากน้ำยืนครับ เอาแทนเพชรรับแล้วต้องจ่ายด้วย เอามาเป็นเอาศอกเอาแลก เสียบเสียบเอาติดที่หน้าตัวเอง
โอ้โห
แยกก่อนครับแยกก่อน ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับเพชรพันล้าน
โอ้โห
โอ้เล่นกันถึงเลือดแล้ว สั้นกว่าเอาศอกก็โดนเหมือนกันครับ
อย่าวิ่งเล่นร้อน
เข่ากับศอกนี่ไม่มีนวมด้วยกันทั้งคู่ครับเอาเสียบขวามา เพชรพันล้านแทนเพชรโอ้โดนทั้งล่างทั้งบนแล้ว เอา มาเป็นชุดครับ โอ้เสีย
ดำมีท่านสทพีรพลและทีมงาน เอา ยกสี่ 8,400
เอาซ้ายมาเอาของ เอาเทกะเทไม่ลงครับมานี่ยกสี่เอาซ้ายมาแทนเพชร แดงนี่เพชรพันล้านครับเพชรตัดเพชร ยัดซ้ายมาอีกเอาขวาคืนศอกไป ต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับศึกรวมพลคนกันทะลักร้านบุญเสนโอสถบวกช.5 พยัคฆ์พุทธประชาชื่นโอ้โหซ้ายครับขวาไป
โอ้ย นี่ รุ่น32 กิโลพี่น้อง
โอ้แฟนๆต้องจำไว้เลยครับศึกนี้3โปรโมเตอร์จัดให้ครับ การประสานคู่มวยของส.สิงห์ประภาไอ้วินพิฆาต นี่พี่วุฒิวรจักรหนองเม็กวันนี้ก็มาครับโปรโมเตอร์จากอุบล
หอมใหญ่มากันเยอะค่ะวันนี้หอมใหญ่มากันเยอะ เสียจากป๋าแสงวันนี้7 เมษา7เมษา
นายกล้านศรีสะเกษ นายห้อยนักอย่างนี้ก็มาวันนี้เซียนหนุ่ม อ่ะเอาแทงไป ขวาคืนมาขวาติดบัง เอาไปครับเพชรเอาศอกมา
ไป
เอา โอ้ต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับศึกนี้ครับ เสียบซ้ายมาอีกครับแดงนี่เพชรใหญ่เอาแทนเพชรพยายามขวางครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์นี่ไม่ห่างครับ ไม่ทราบว่าครูวินมาไหมไม่เห็นหน้าวันนี้
เสียวัดละมา เสียหน่อย
ยกห้ายกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับ
แดงนี่เพชรพันล้านน้ำเงินนี่แทนเพชร โอ้ขวา ซ้ายมาแทนเพชรเอาขวาไป ต้องเดินต้องอัดแล้วครับยกห้ายกสุด ท้ายแล้ว ดักด้วยขวาครับ นี่เดินครับทางด้านแทนเพชรเอาแลกแข้ง แข้งมาติดบัง 8,400 ครับ จะไปน้ำยืนหรือว่าอยู่ศรีสะเกษ ส่วนบรรดาเซียนนี่ก็ เรียบร้อยกันแล้วล่ะ เพราะว่าเซียนนี่มองไกลกว่ากรรมการครับ แต่หมัดมวยอะไรมันก็ไม่แน่ครับ หมัดมา ศอกไปครับเอาของ รวบแล้วครับทางด้านของเพชรพันล้าน จากฝั่งน้ำยืนครับแหมวันนี้ได้ใหญ่ครับนี่ซ้ายไปครับแทนเพชร แต่น้ำหนักนี่เท่ากันครับคู่นี้ โอ้แข้งขวาไปอีกเอาถีบมา หมัดกระแทกซ้ายดันด้วยขวาเอาหมัดซ้ายมาแทนเพชร อาจารย์เฉลิมพรวันนี้มาไลฟ์สดครับ หนุ่มสระบุรีครับเจ้าของสวนทุเรียนครับ เดี๋ยวปีนี้ลุงผู้ทอดจะไปกินพี่อยู่ด้วยอาจารย์เด้อ สายมืดครับแหมมืดเช่นกันเอาหมดยกพอดีครับ โอ้ต้องบอกว่านะครับทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับแหม
ดีทั้งคู่แต่ก็ต้องมีคนที่ดีกว่านะคะ รวบรวมคะแนนเป็นทางการสักนิดนึงค่ะ
แล้วก็ชูมือ ให้กับฝั่งแดงครับแหมก็ถือว่า
โอ้
แหมละเลง